วิปัสสนาญาณ มันพิจารณาในร่างกายไงลูก ตั้งแต่เส้นผมถึงปลายเท้า ว่ามันอยู่ยังไง เส้นผมแช่อยู่ในอะไร น้ำเลือดน้ำเหลืองไม่ใช่เหรอลูก คิ้วตาเราเนี่ย มันก็แช่อยู่ในน้ำเลือดน้ำเหลือง ฟันเนี่ย ขนเนี่ย เล็บเนี่ย ใช่ไหมลูก มันฝัง มันอยู่ในน้ำเลือดน้ำเหลืองทั้งนั้น ก็ใช้ตัวเนี้ย เขาเรียกว่าญาณ ไม่ใช่ฌาน ใช่ไหมลูก วิปัสสนาญาณ พิจารณาอยู่อย่างเงี้ย ขึ้นลง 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 มันก็จะเห็นเอง พอมันเห็นแล้วมันก็เบื่อหน่ายในการเกิด เบื่อหน่ายในรูป เมื่อเบื่อหน่ายในรูปมันก็คลายตัวกำหนัด ตัวกำหนัดก็อยากมีอยากเป็นอยากได้ มันก็คลายออก มันก็ไม่เอา มันเห็นของไม่เที่ยง กายเรายังไม่เที่ยง แล้วเราจะไปเอาของคนอื่นเนี่ยมันจะเที่ยงเหรอลูก มันก็ต้องไม่เที่ยงเหมือนกันนะ เราก็ไม่คล่อง ใช่ไหมลูก แต่ฌานน่ะ เข้าฌานน่ะ มันสุข ใช่ไหมลูก มันเข้าสมาธิอ่ะ มันก็เข้าไปถึงฌาน ก็สุขอย่างเดียว แต่นิพพานไม่ได้ แล้วจะเอาอันไหน เราก็ต้องเลือก แต่พระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าไม่มีฌานนะลูก ท่านก็รู้เรื่องฌาน แต่ท่านก็ไม่สอน ให้มาสอนวิปัสสนาญาณ คือญาณ มันมีญาณอย่างรู้ ใช่ไหมลูก ที่เราจะพิจารณา พอมีญาณอย่างรู้ ได้ญาณอย่างรู้เนี่ย เราก็พิจารณาไปสิลูก รู้อะไรเป็นอะไร เห็นอะไรเป็นอะไร ถ้าเรา แล้วมันเที่ยงหรือเท่าที่เราเห็น หูฟังเสียงก็ไม่เที่ยง ทำไมลูก ตาเห็นรูปมันก็ไม่เที่ยง จมูกดมกลิ่นก็ไม่เที่ยง ปากลิ้มรสอ่ะ ลิ้นลิ้มรส ก็ไม่เที่ยง กายสัมผัสมันก็ไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงไปเสมอ มันไม่เที่ยงจากไหนแล้วลูก มันก็ไม่เที่ยงจากรูปของเราเนี่ย มันเสื่อมไง พอรูปเราเสื่อมเนี่ย หูเราก็ฟังไม่ค่อยได้ชัดแหละ เพี้ยนแหละ เพราะมันเสื่อมไงลูก เนี่ย มันไม่เที่ยงใช่ไหม เพราะรูปเราไม่เที่ยง มันไปแก่ พอแก่แล้วมันก็จำอะไรไม่ได้ จำได้ก็หลงหลงลืมลืม เหมือนคนแก่ลูก เนี่ย แล้วเราจะเอาอะไรอ่ะ เราก็พิจารณาไปลูก พอเห็นอย่างเงี้ยมันก็คลาย ตัวอยากมีอยากเป็นอยากได้ ก็ไม่เอาเปรียบใคร เราก็ทำมาหากินด้วยความบริสุทธิ์ใจลูก มันก็เป็นจิตที่สบายอะลูก ไม่เบียดเบียนใคร แม้ตัวเองก็ไม่เบียดเบียน พอมีพอกินพออยู่ ไม่ดิ้นรนทะยานอยากตามตัวตัณหาไปอะลูก ตัณหามันก็คือตัวอยากใช่ไหม อยากมีอยากเป็นอยากได้ พอมันไม่ได้ยังอยากได้ของคนอื่นอีกนะลูก พอมันอยากได้ขึ้นมาของคนอื่นก็อยากได้ ทำไงจะได้มา ก็ใช้วิธีทุกเล่ห์ทุกกล เพื่อจะเอามาเป็นของตัวเอง มันก็มีแต่โทษ มีแต่บาป มีแต่กรรม นะลูกนะ ให้ใช้วิปัสสนาญาณ